สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Classroom นะครับ ซึ่งมันจะเป็นห้องแบบเหมือนเป็นห้องผีหรืออะไรอย่างงี้นะครับทุกคนผมก็ไม่ได้ไปดูมาเลยนะครับ ว่าเกมเนี้ยมันคือเกมแนวอะไรยังไงนะครับ ผมจะมา First Impression เลยนะครับ แต่ว่าไปเห็นมาคร่าวๆแล้วเหมือนแบบมันจะมีผีที่แบบเป็นหัวผีแล้วก็เปลี่ยนตัวงูอ่ะซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีอยู่แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะกลัวงูนิดหน่อยนะครับแต่ว่างูในเกมนี้มันไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกดเข้าตรงนี้ไปก่อนนะ มันไม่มีแบบกด play แล้วก็แบบเลือกห้องอย่างนี้หรอฮะ หรือว่าแบบมันให้เล่นแค่ห้องอย่างนี้ โอ้ไม่กอดอันนี้ครับน่าจะเป็นแบบเปิดเกมเลย โอเคคาฟลาฟลากลสโกลเคสโฮโอเคนะครับ เขาบอกว่า ไม่รู้ อ่านไม่ทันไง ที่จริงผมอ่านออกนะแต่ผมอ่านไม่ทัน โอ้ my god เวลาอันนี้ใครเนี่ย หน้าใครเนี่ย เฮ้ยหน้าเหมือนพี่วินมากคนนี้ ผมว่าน่าจะเป็นคนสร้างเกมนี้ปะทุกคนใช่ปะหรือว่าสองคนนี้เป็นอ๋อผมเข้าใจละสองคนนี้คือคนที่มาติดอยู่ข้างในนี้ <laughs> สวัสดีครับ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย อันนี้พูดดังได้ปะวะอ๋อนี่ไงมันดังทางขวาได้อยู่นะทุกคน มันแบบ แล้วมันให้เราทำอะไรนี่ อันนี้คือไฟฉายนะครับทุกคน เราต้องเก็บไฟฉายแล้วเก็บถ่านนะครับ แล้วเราก็ reload เรากด F นะครับในการใช้ โอเค ผมพูดดังไม่ค่อยได้นะ เพราะว่ามันแบบดูดิข้างบนขวานะทุกคนมันแบบมันมีนี้อยู่ แล้วสตาร์ทรถนะครับทุกคน WSD โอเค เหมือนเราจะต้องมาซ้อมอย่างนี้ก่อนนะWSD มันบอกว่าไปข้างหลังรถเหรอ เปิด อ๋อ มันมีของมีกุญแจมีกุญแจโอเคโอเค เอาแค่กุญแจเหรอ อ๋อ นี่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 อ๋อ โอเค โอเค โอ เค
I'll find you, Maymay.
แล้วก็เอาของ open อันนี้ เขาบอกว่ากด Tab ให้เรากด open นะครับ แล้วเราก็ โอ้ มันบอกว่ารถนักเรียนอันนี้นะครับ แต่ไม่รู้หรอกมันคืออะไร อ๋อกดนี้นั่งโอเค กด control นั่งนะครับทุกคน อ่ะ แล้วเราจะเข้าไปข้างในเลยนะครับทุกคน คือถ้าถามว่าผมกลัวผีไหมผมก็ไม่ได้
Need to break the glass.
กลัวผีเลยเว้ยจริงๆนะ
Hope nobody hears this.
ถ้าทุกคนเห็นแบบไม่ได้เห็นผมเล่นเกมผีในช่องพี่วินก็คือผมไม่กลัวผีไง อ่ะ ต่อไปนะ เราน่าจะต้องใช้กุญแจอันนี้แน่ๆเลยล่ะ เอาบอใส่บ่ เหมือนเขาให้ถืออิฐหรืออะไรปะทุกคนอ๋อนี่ไง นี่ไงอิฐโอเคค้างไว้นะครับ แล้วก็โป้ง <laughs> บง โป้ง <laughs> ไม่น่าใช่วะ มับ <laughs> มันจะไปเตกยังไงล่ะเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเปิดปั๊บปุ๊บ เฮ้ยปุ๊บปั๊บสระปั๊บ ปุ๊บ มันไม่แตกหรอเพี้ยน อ๋อ มันต้อง <laughs> กดคลิกขวา โอ้ my god โอเคโอ้ยยังมืดอ่ะโอ้ยนี่คือเปิดไฟแล้วเหรอ เปิดไฟนี่มืดขนาดนี้เหรอ โอเค ผมเปลี่ยนไฟก่อน
Power's off. Gotta find the breaker room.
โอเค มันบอกระวังใช่ไหม ระวังใช่ไหม โอเค เรามาห้องนี้นะเอ้ยห้องนี้ก็ล็อกเหรอ ห้องนี้ล็อก ห้องนู้นก็ล็อก เฮ้ยห้องนี้เปิดได้ ห้องนี้เปิดได้ โอเค ประตูหนีไฟนะครับทุกคน เราต้องไปนะ อันนี้ผมจะประหยัดแบต มันจะน่ากลัวขนาดไหนกันเชียววะทุกคน ผมถามจริงเหอะ
There it is.
เกมโพงเกมผีอะไรอย่างงี้ เมื่อคนไม่กลัวผีมาเล่นเกมผี พูดมากเนาะ <laughs> อันนี้โอ้ยนี่ทานสวยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นกดหยิบ อ๋อ มันบอกว่าเต็ม อ๋อ โอเค แล้วมันให้ เฮ้ย นี่ไง โอเค ดึงอันนี้ขึ้น ฮะ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ อันนี้คือฝึกซ้อมใช่ไหมไอ้ easy easy เกิน ผมพูดดังไม่ค่อยได้ไง ปกติมาละ ออกไปจ้าเอ๋1 2 3ให้หิวไม่มีเหรอ อ๋อ มันต้องมีอยู่แล้ววงพี่ผีอ่ะ อยากเจอว่า อยู่ไหน เฮ้ย
Wait, where am I?
นี่นะครับทุกคน The Classroom เหมือนว่าเรายังไม่ได้ไปเจอไอ้ผีหัวงูนะ อยู่ไหนกันจ้า อยู่ไหนกันล่ะจ้า อันนี้รูปอะไร อ๋อ มันเป็นรูปที่เขาวาดกันนะครับ ไม่มีหรอก อ๋อ เราสามารถแบบเอาเก้าอี้เอาโต๊ะไอ้มาไว้อย่างนี้ได้ เพื่อขวางทางตัวเอง เพื่ออะไรวะ เหมือนผมได้ยินเสียงแถวๆเนี้ยเนี่ยผมว่าห้องนี้ไป ทุกคนเชื่อผมปะ เฮ้ยหวัดดี เงาตัวเอง ฮัลโหล ฮัลโหลครับ เฮ้ย เหมือนมีคนเดินอยู่ปะ ชั้น2เหรอ เพราะว่าชั้นข้างบนแน่ๆเลยว่ะ แล้วเราก็จะเปิดห้องนี้ มีพัดลมยังเป่าอยู่ แต่ไม่มีคนทุกคน มีพัดลมเป่าอยู่แต่ไม่มีคน Today is a good day to the boy โอเค เข้าใจ <laughs> ตรงนี้เป็นทีวีที่ไม่มีสัญญาณ อ๋อ นี่คือห้องคอม อ๋อ คอมพิวเตอร์ โอ้ย ห้องชอบผมเลยตัวนี้ <laughs> ผมชอบห้องคอมพิวเตอร์ที่สุดแล้วเวลาตอนเรียนน่ะ จริง เฮ้ย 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 มันปิดเองก่อน ปิดเองก่อนน้องๆ โอเค เหมือนจะเป็นแบบเป็นห้องเรียนซะส่วนใหญ่นะทุกคน เรายังไม่ได้ไปห้องที่เราอยากเล่นไว้แต่อันนี้แหละ มันก็มันเหมือนกัน แต่ผมไม่รู้นะว่าไอ้ด่านเนี้ยมันคือผีตัวอะไรนะครับทุกคน เราจะเล่น EP ละตัวปะทุกคน
This needs a key.
เฮ้ย is a key มันบอกว่ามันต้องมี key นะ แต่เราไม่มี key อ๋อ นี่คือเป็นห้องแบบประชุมแบบนี้เลยเหรอ อ๋อข้างหน้าวืบวาเดฮาฟูอ๋อมันกด shift วิ่งได้โอเค แต่ไม่รู้มันมี stamina ป่ะนะอันนี้คื
This needs a key.
อออกเหรอ อ๋อเราต้องหา key ให้เจอเหรอเพื่อที่จะออกจากที่นี่เหรอเฮ้ยตรงนี้น้ำเปิดได้วะ เชดโคตรเท่น้ำเปิดได้ <laughs> น้ำเปิดได้โคตรเท่คืออะไร เอ้าสวัสดีน้องขำทำไมเล่าโอ้นอแล้วใครมาทิ้งน้องไว้คนเดียวนี่อันนี้คืออะไรลูกบอลอ่ะน้องอ่ะมาไปเล่น อันนี้คือเฮ้ยกุญแจนี่ไง key
This should open the janitor's closet.
เอ้าน้องหายว่ะ ผมรู้แล้วว่าใคร ผมรู้แล้วผมพอจะรู้แล้วว่าผี ด่านนี้คือตัวอะไรผมพอจะรู้ละฟึบอันนี้ เจอกันนะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงน้องน้องอยู่นี่ไง น้อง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 ให้กูใช้ก่อนน้องให้กูใช้อันนี้ก่อนให้กูใช้ ก่อนน้อง ใช้มันใช้ยังไงวะมันไม่ใช่อันแดงเหรอทุกคน มันไม่ใช่อันแดงเหรอ น้องมา มา มาเก้มาเก้น้องมานี่ สวัสดีจ้า สวัสดีครับสวัสดีน้อง ถามว่าพี่กลัวไม่พี่ก็ไม่ได้กลัว อันนี้ กูรู้นะน้องรู้นะ รู้นะ เฮ้เฮ้เฮ้เวลาเราแบบว่าแบบไม่ได้มองน้องอ่ะน้องจะวิ่งหาเราเว้ยกระโดดแบบนี้นะปึ๊บปึ๊บนะ มันเนาะโอ้ยน้องพี่รู้ พี่รู้ แล้วเราสิไปทำอะไรต่อวะนี่อ๋อนี่ประตูแดง เฮ้ยนี่ปะเออ มาดิมาดิมาดิน้องมาดิมากูมองกูจ้องอยู่กูจ้องอยู่น้องกูจ้องอยู่ จ้องอยู่ จ้องจ้องจ้องแป๊บจ้องแป๊บ แล้วห้องมันตันอะ <laughs> ตอนนี้นะทุกคนห้องมันตันวะ แล้วคืออะไรอะอะไรคือห้องตัน แล้วห้องมันตันอะแล้วเราต้องทำยังไงวะคือเรามีกุญแจห้องนั้นแล้วอะแล้วกูต้องทำอะไรต่อเนี่ยฮะ มันมีไอเด็กที่ตามมาอยู่เนี่ยทุกคน แน่วะตามมาดิตามมาดิตามมาดิเงาเงาอยู่พอดีแล้ววะโอ้วิ่งก็ช้าน้อง น้องจะไปวิ่งตามใครได้ ตามกูดิแหละ เฮ้ยมันอันนี้ได้ปะมันน่าจะปลดล็อกไม่เป็นหรอกเนาะเออใช่ปะ เออจะวิ่งกลับไปไหนวะทุกคนผมถามจริงเหอะอันนี้ผมจะวิ่งกลับไปไหนเนี่ย อ๋อห้องนี้ อีหยังอ่ะ สะดุ้งเลยกู สะดุ้งเลยกู เอ้า มันได้ทำอะไร กูไม่รู้ว่าทำอะไร เราได้ประตูเอ้ยเราได้กุญแจแดงนี่มาทุกคนเราต้องไปเปิดนะครับ ตอนนี้ผมหาห้องไม่เจอไว้ผมยอมรับตรงๆเลย เอาแต่หัววันเลยเหรอ มึงเอาแต่กูแต่หัววันแล้วเหรอน้อง จีไปก่อน จีไปก่อน อยู่ตรงนั้น อันนี้ โอ้โหมาใกล้จังอะลูกพี่ ไปไกลๆไปไกลน้องไปไกลไปไกลเดี๋ยวพี่ซื้อนมให้กินเดี๋ยวพี่ซื้อนมให้กินเดี๋ยวกูซื้อนมให้กิน น้องบักห้านี่ไหม
This needs a key.
ซิกตะครีเหรอ โอ้มันต้องการครีนะครับที่นี่ มีไหมอันนี้ เดี๋ยวผมจะล่อน้องไปไกลๆก่อนอันดับแรกผมจะล่อน้องไปไกลๆก่อน มานี่มานี่โอ้ยหัวโล้นๆหัวโล้นๆเจอกูว้า ให้มันมานี่ให้มัน มานี่มานี่ โอเคอยู่นี่นะ หนูอยู่นี่นะหนูต้องเป็นเด็กดีนะเชียเข้าใจไหมหนูต้องเป็นเด็กดีนะ เด็กดีเด็กดีดีกับบาแล้วกูไปแล้วจ้า ฮันเน่ฮันเน่ผมค้นนี่ไง นี่ไง
I wonder what this is for.
ผมว่าแล้วทุกคน ผมจะล่อน้องมานี่ผมจะล่อน้องมานี่ bye bye นะเชีย ชอบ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  ไปครับทุกคนมันวิ่งไม่เร็วหรอกไอเด็กเนี่ยมันวิ่งไม่เร็วหรอก ประเด็นเลยนะทุกคน มึงใครอีกเนี่ย ไปเลยนะทุกคนไปหนึ่งนะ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  โอ้มันมีเวลาจำกัดด้วยเหรอทุกคนมันใช่ไหมมันมีเวลาจำกัดใช่ไหม หรืออะไรหรือเราเจอไอ้ตัวเมื่อกี้เราวิ่งหนีเลย หรืออะไรวะ เอา เฮ้ย ออกไปไกล ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะน้องเราไม่ค่อยจุดสตาร์กันวะน้องไปละเจอกัน ตอนนี้นะครับทุกคนเราต้องหานะครับ สิ่งที่เรียกว่าทางออก มันอยู่ข้างหลังเลย มันอยู่ข้างหลังเราเลยเป็นไงน้องเป็นไงเป็นไง โอเคเฮ้ยทำไมมันเปิดเองอะ น้อง น้องเปิดให้เหรอ โอ้ มึงใครอีกเนี่ย ทุกคนเราต้องวิ่งหนีมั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 นแล้ว ไอไม่เข้าใจไองง ฮันเน่ ฮันเน่รอข้างหน้าเลยน้องมันรอแล้วข้างหน้าเลยทุกคนไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อเจอกัน เดี๋ยวน้องพี่ถามทางอะไรปะว่าทางออกมันอยู่ตรงไหนวะพี่ลืมอ่ะน้อง โอ้โหทุกคนไม่มีอะไรเลยอ่ะตรงเนี้ยไม่มีอะไรเลยเว้ยเราก็หยุดมองกันก่อนเนาะนิดนึงนิดนึงไอ้โลน อันนี้ อันนี้อันนี้ เราเฮ้ย อันนี้ เราควรไปตรงนี้ไปทุกคนเราควรไปตรงนี้เราควรไปตรงนี้
This needs a key.
ซิกที่คีซิกที่คีซิกที่คี คีสีแดงทุกคน พี่รู้น้องว่าน้องจะมาหาพี่ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะทำยังไงต่อแล้วผมจะล่อน้องไปฝั่งนู้นเลยดีกว่าอ๋อแบบไกลๆแล้วเราก็วิ่งมานี่พอวิ่งมานี่ปุ๊บจะใช่ไหมทุกคนแล้วเรา เสียงอะไรวะ โอ้โหมันวิ่งเร็วจังอะ เห็น มามามาน้องเขาเรียกว่าการล่อน้องฟึบ เห็นนี่เสร็จกูอย่างงี้เสร็จกูเจอกันนะน้องเดี๋ยวพี่ขอไปประตูแดงก่อนนะน้อง โอ้ย ไอ้นี่มาอีกแล้วว่ะทุกคนผมไม่รู้นะว่ามันมาได้ยังไงอ่ะ โอ้ โอ้ทุกคนทางตัน ทางตันทางมันตัน มา ไอเด็กเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่เว้ย โอ้ my god อ่ะมึงเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาเข้ามาดีจุกอะกูจุกนะกูจุกนะกูจุกนะกูจุก <laughs> ผมว่ามันมีเวลาจำกัดเว้ยเพื่อที่ไอตัวอันเนี้ยมันจะออกมาเว้ย แล้วผมก็ไม่รู้เว้ยว่าไอทางออกนั้นน่ะมันอยู่ตรงไหน มา มันก็กูก็ต้องตายกันไปข้างนึงแล้ววะแต่กูตายอยู่ข้างเดียวนะผมไม่สนใจเด็กนั่นแหละผมบอกเลยผมไม่
Wait,
สนใจเด็กนั่นแหละ
where am I?
ผมจะไปของผมผมจะไปทางของผมผมบอกเลย ผมจะไม่สนใจเด็กนั่นแหละ จริงผมพูดจริงเลย จริงนางตังนิงเลย มึงมาน้อง น้องมา เอามาน้องมาเฮ้ยผมว่าห้องเดียวนี้ว่ะ ทุกคนเชื่อผมปะ เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอ่ะ อันนี้ปะทางออก นี่ไงทางออก เอา ประตูหลอกมันทำไว้ทำเพื่ออะไรเดี๋ยวเพื่อนมีประตูหลอกด้วยเว้ย เฮ้ยนี่ไงที่เราแบบว่ามาเฮ้ยนี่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  กูจะรอดอยู่แล้ว โอ้ จะรอดอยู่แล้ว แล้วประเด็นเลยนะ คือเรามีคีย์มีอะไรเสร็จแล้วเว้ยทุกคนแต่เราไม่รู้เว้ยว่าเราจะออกทางไหนเว้ยจริงนะ โอ้ยห้องนี้ ไม่มีอนาคตเลยเว้ยโอ้เมื่อกี้เจอยังไวอะทุกคนผมเศร้าว่ะ โอเคผมว่าแถวนี้จริง โอ้ใช่ผมจำได้ทุกคนผมจำได้ มันพูดดังไม่ได้นะครับทุกคนแต่ผมอยากพูดดังมากๆเลย มึงเป็น ใครเนี่ย
This needs a key.
ทิตะคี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 คีคี ประตูเปิดแล้วไอ้เวรเลย ผมห้ามวิ่งปะ ผมว่าผมห้ามวิ่งทุกคนผมห้ามวิ่งถ้าการที่เราวิ่งแบบเยอะผมบอกเลยจริงๆนะจากการวิ่งเว้ยเวลาเราวิ่งไอ้ตัวนั้นมันจะออกมาเว้ยนึกว่ามันจะมีผีแค่
Wait,
ไอ้นั่นตัวเดียวโอเคเดอะคาร์ด
where am I?
ได้เลยน้อง ผมจะไม่วิ่งผมบอกเลยผมจะไม่วิ่งไอเด็กนั่นไปไหน เอ้า มึงใครนี่ น้องเป็นใครเหรอ ทางตัน ทุกคนผมก็หาทางออกได้แล้วว่ะไอ้ยมพูดมันมาเฉยเลย อ่ะ ฆ่ากูเลยอ่ะ เอาชีวิตฆ่าไปเลย โอ้โห ทุกคนมีคนเล่นเกมนี้แล้วตายเยอะขนาดนี้ไหมผมได้ถามจริงเหอะ โอ้โหผมไม่เข้าใจจริงๆเลยคือยังไงอ่ะกูจะวิ่ง กูจะวิ่งไว้สุด ไม่สนใจละ เราจะวิ่งนะครับทุกคนตอนนี้ โอเคผมว่าทางนี้เว้ย น้อง เองก็ใจเย็นๆหน่อยโอ้โหจะวิ่งใส่กันอย่างเดียวเลย ผมมืดว่ะ ผมมืดแบบ98 5 ล้านด้านว่ะทุกคน เฮ้ยฝั่งนี้เปล่าวะ ฝั่งนี้ปะ เฮ้ยผมว่าฝั่งนี้ประตูออกขอ ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามากูอย่ามากูอย่ามากู ขี้ได้แล้วขี้ได้แล้ว เจอกูเจอกู ไอเด็กอะไม่น่ากลัวเว้ยทุกคน ก็คือไอ้นั่นมันมา jump scare โอเคทุกคน อันนี้คือห้องสมุดนะครับ ทุกคน เดี๋ยวห้องสมุดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP หน้านะครับ โอเค <sighs> เจอกันครับทุกคน อะไรอะถ่านไฟฉายบ่เจอกันครับ EP หน้าบ๊ายบายครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บๆฮิฮิ